โอ้ได้สลามมา
โอ้
เหลือจากลานกระบือนะนี่ตั้งแต่ปิดเทอมนาวาสลามนี้สีอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลืองโอ้ไหนขอดูซิ
T M C
โอ้มันยังเย็นๆเหมือนเดิมอยู่เลยนี่
ติ ติงตู้
ไหน โอ้
ยัง
ช่วยกันผสมสิเรามีสลามสีอะไรบ้างอันนี้สีอะไรครับ
ม่วง
สีม่วงของป้าป๋าสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวอู้จะเทผสมกันนะมันจะเป็นยังไงบ้างนะอู้
Yes
สีสวยจัง
เอ้ยติดมือ
<laughs> นี่ของป้าป๋าดูของป้าป๋าสีเขียวสวยเลยนะ
สีชงาย สีชงาย
เล่นเสร็จต้องล้างมือด้วยนะเด็กๆนะ
ว้าว เอ้
โอ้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 ทำไมไม่เว้ย
ย เอ้ย
ครับมา
ชมพู
สีชมพูเราใส่ไปมีสีชมพูสีเขียวสีม่วงสีเหลืองแล้วนะของป้าป๋าสีสุดท้ายสีอะไรนี่
แดง
สีแดงนะดู
จะออกไหมเนี่ย
โอ้ป้าป๋าจะเอาออกหมดไหมเอาให้เกลี้ยงเลยนะ โอ้ โอ้นี่สีเหลืองยังได้อีกนะเนี่ยต้องตั้งไว้อย่างนี้ให้มันไหลลง ดูสีโอ้สีแดงก็สวยนะนี่วะ
ผสมสีแดงกับสีชมพู
เหรอไหน
ก็เป็นสีแดงเหมือนเดิม
ก็เป็นสีแดงเหมือนเดิม ปอของป้าป๋าก้อนใหญ่มากว่ะ
โอ้ ยชงาย
โอ้นู่นนาวาดู โอ้ ดื้อ
สีเดียวกันเลยสีเดียวกันเลย
สีเหมือนกางเกงนาวาเลย โอ้เยอะ
เยอะ เยอะ
เยอะมากก็ป๋าออกเกลี้ยงเลยโอ้นี่ สีนี้ก็สวย
ว้าวจึ๊กจึ๊กจึ๊กชงาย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 ้
โอ สวยจัง
โอ้
โอ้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 ดูดูดู
อยากเอาอีก อยากเอาอีก
ว้าวดูสิดูสิ โอ้ ฝาเส้นยาวเลยเมื่อกี้นี่นี่ดูอุ้ยเหมือนอู้ยาวมาก
ดู
ว้า ดูของป้าป๋ายาวมากของนาวาจะยาวไหมอู้ของนาวากำลังหยุดแล้ว
ติดติดติด
ว้าเรียบร้อยมันรวมกันเป็นสีแบบนี้เลยเหรอ ป้าสีสวยจังดูก้อนเบ้อเร่อเลย
แล้วก็ดู
โอ้เอาเท้าใส่ได้เหรอ
ป่าทำให้ เดี๋ยวใส่ดูก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาแกะเอาไว้ ติดเท้านาวาไม่ยอมออกเลยดูกับป้าป๋าเดือ เฮ้ยเละตุ้มเป๊ะเลยนาวาอยู่เท้าอยู่ อย่า เรียบร้อยเลย
ดูใส่เท้า
เรียบร้อยเลย
ดูเป็นเท้ามาดูนี่เอกลูก
โอ้ดูมือป้าป๋าดูโอ้ เพื่อนๆดู ว้ายติด เรียบร้อยเลย
เดี๋ยว
นาวาป้าป๋าดึงออกได้ไหม
ไปเอามือออก
ดู เอ๋
ติดเท้า หมุนอุยปุย
มันไม่